โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะใหม่ก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะ ก็จะมาเล่นกันใน part ที่สองนะมาเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นบุคคลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ มา กดตั้งค่าตรงนี้นะฮะ ผมก็เปิดเสียงเกมแบบโคตรดังนะ แต่ว่าเสียงเกม Minecraft นี่มันจะเบา เบามากๆเลยฮะ มา ผมก็อัดตอนเย็นแล้วตอนนี้ อืม ตรงนี้วิดีโอแล้วก็ตรงนี้ฮะ มา เหมือนได้ยินเสียงใครเดินอยู่นะตรงนี้ มีใครเดินอยู่หรือเปล่านะฮะ ไม่น่ามีฮะ น่าคิดไปเอง หรือว่าแมววะ ผมว่าน่าจะแมวฮะ โอเค ผมก็ได้ปืนได้ crossbow มาฮะ ก็คือได้มาจากไอตัวที่มันยิงอันเนี้ย ยิง crossbow ก็คือตรงนู้นเลยฮะ ผมก็แบบทำกำแพงไว้นะ เพื่อกันไม่ให้มันเข้ามานะ เพราะว่ามันจะเข้ามายิงพวก villager นะ ก็คือ villager นี่ผมก็ spawn นะ <laughs> ใช้คำสั่ง spawn มานะ มา มี golem ด้วยฮะ ตรงนี้ ผมว่าแมวตรงนี้มันเยอะจังเลยวะ <laughs> เจอแต่แมวฮะ โอเค ผมจะ ผมก็ได้สร้างบ้านใหม่ด้วยนะ ตรงนี้ แต่ว่าโดน เอ็น พี ซี มันยึดเตียงนอนไปฮะ <laughs> ตรงนี้ฮะ นี่คือบ้านใหม่ของผมนะ อ่า ประมาณนี้เลยฮะ เปิดประตูไป เนี่ยมี เอ็น พี ซี มานอนอยู่อะตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเตียงฮะ ผมสร้างไว้สองเตียงนะ โอเค ผมจะนอนก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า monster มันจะเกิดไง มันจะทำให้เครื่องกระตุกนะ มา ชึบ ผมก็ยังไม่ได้ restart เครื่องเลยในการมาอัดคลิปนะ ถ้าเกิดผม restart เครื่องนี่มันจะแบบทำให้เครื่องลื่นขึ้นนะฮะ โอเคมา ตรงนั้นคือลาวานะ รอให้ได้ pickaxe หินก่อนแล้วกัน ถึงจะไปแบบขุดเอา obsidian นะฮะ มาแบบทำเป็นประตูนรกนะฮะ แต่ว่าก็อีกนานนะฮะ ผมจะไปลงเหมืองฮะสำหรับคลิปนี้ แล้วอะไร ซอมบี้ติดไฟนี่มา <laughs> นะฮะ แม่งติดไฟตายไปเลย ไปตรงนี้มี เอ็น พี ซี จิ๋วด้วยนะ อ้าวมันไปไหนแล้ววะ ไปหนึ่งนะ หายไปเลย นะฮะ ตรงนู้นเป็นซอมบี้นะ ซอมบี้กำลังอยู่ในน้ำนะ ผมก็ได้ขุดไปแล้วแหละฮะ ผมก็ทำเหมืองในนี้เลย ผมก็แบบไปเจอเหมือง ไปเจอถ้ำนะอ่า โอเคฮะ เฮ้ย pickaxe pickaxe ผมจะพังแล้วนะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วเนี่ย ผมว่าผมจะ craft pickaxe ใหม่ดีกว่าไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ เอิ่ม เหล็กเอามาเหล็กฮะ เอาเหล็กมาสี่อันเลยแล้วกัน แล้วก็ craft ฮะ ชึบ เอาเป็น stick ก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะ มัน craft ตรงไหนเนี่ย เอิ่ม ขอปรับที่อัดคลิปมาตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเผลอกดปิดนะฮะ นี่ไง stick craft มา ผมขาดอะไรอีกวะแป๊บนึงนะ กดตรงนี้ฮะ อ๋อ ตรงนี้ไง แล้วก็ pickaxe มา โอเคฮะ ประมาณนี้ ป่ะป่ะป่ะ เมื่อกี้ที <laughs> หนึ่งหน่วงฮะเมื่อเมื่อตะกี้นี้ รู้สึกแบบกระตุกมากๆฮะ ได้ยินเสียง เอ็น พี ซี มันเปิดหมู่บ้าน มันเปิดประตูบ้านนะ ลงมา ชึบ อื้อหือ รู้สึกหน่วงมาก นะฮะ ไป ผมจะสำรวจนะตรงนี้ ตรงนี้คือมีเป็นแร่เหล็กอยู่ฮะ ผมก็ยังไม่ได้ขุดเลยฮะ โอเค เก็บมาแล้วก็ขุดไป ชึบ มีแค่นี้เองเหรอ นึกว่าจะมีเยอะฮะ เอิม ผมขอดูดีๆก่อนแล้วกันนะ เผื่อตกหล่นนี่ไง เจอแล้ว ชึบ ขุดไปฮะ เก็บมา เก็บมา โอเคฮะ ผมได้มากี่อันเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน กดตรงนี้ ได้มา สิบหก บล็อก ก็จัดว่าได้อยู่นะ เยอะอยู่ ไปฮะ ตรงนี้มืดเลย เฮ้ย ตรงนี้มีเหล็กฮะ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นี่ไง เดินมานี่ละ แล้วเป็นหนึ่งนะ จะเอาเป็นดาบ จะจับธนูมาทำไมนะ ตีไป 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 อย่าเข้ามานะฮะ ตาย โอเค ผมจะขุด ผมได้ยินเสียงแล้วอะ เฮ้ย อันนี้มัน มันไม่ใช่ละ มัน creeper เฮ้ย creeper สองตัว เฮ้ย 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 เป็นหนึ่งนะ เป็นหนึ่งนะ creeper สองตัว ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย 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 เย้ย อือ ชิปละ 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 มาไหม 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 มันจะมาหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะ มันต้องอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน มีไหม มีไหม นู่นไง มันอยู่ มันอยู่นู่นฮะ มันมานี่ละ อุ้ย โอเค ตาย เกือบไปแล้ว โห มาสองตัวเลย โอเค เฮ้ย Enderman นี่หว่า อย่ามองหน้ามันฮะ โอเค ขุดไป โห ตัวนี้ ตัวนี้แบบเหล็กเยอะนะ เฮ้ย มันนึง <laughs> creeper ระเบิด โถเว้ย ถึงว่ามันได้ยินเสียงอะไรแช่นะฮะ เฮ้ย ต้องกินข้าวแล้ว เหมือนได้ยินเสียงใครเดินมาอีก Enderman เหรอ โอเคฮะ อิ่ม ขุดไป ตรงนี้ฮะ ผมแบบเหล็กเยอะมากฮะ เฮ้ย มันยังมีอีกว่าเหล็ก โอเค เก็บมา แล้วก็ไปตรงที่มัน Enderman มันอยู่ฮะ แล้วก่อนนั้นมีไฟหรือเปล่าเนี่ย มีไฟอยู่ประมาณยี่สิบแปดอันนะฮะ เอามา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ชึบ อืม โคตรสว่าง เฮ้ย มีค้างคาวด้วย หวัดดีค้างคาว ผมว่าผมจะขุดอันนี้ไปดีกว่า ขุดถ่านหินไปดีกว่า เอาเป็นทำเป็นไฟฮะ ขุดมา ขุดมา ฮึบ โอ้โหถ่านหินเยอะตรงนี้ เอาเอาล่วงอีก เอาล่วงล่วงล่วง <laughs> แป๊บนึงนะล่วง แป๊บนึง โอเค เอ้า ผมต้องวางแล้ว วางบล็อกแล้ว โอเคฮะ ขุดไป ขุดไป ได้เลเวลด้วย โอ้ถ่านหินเยอะมาก คุ้มอ่ะ โคตร โคตรจะคุ้มแล้วตรงนี้ อืม ผมเอาแค่นี้ดีกว่านะ เดี๋ยวของเต็ม มา เหล็กตรงนี้เหล็ก ขุดมา เก็บมาฮะ แล้วก็ติดไฟไป เดี๋ยวซอมบี้มันเกิดนะฮะ มีทางแยกด้วยว่ะ ผมขอขุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขุดไปฮะ โอ้โห โคตรเยอะ เหล็กโคตรเยอะมาก แหลมไปเลย ด้านบนมีอีกฮะ ขุดไป ขุดไป โอเคหมดแล้ว เอาพังแล้ว <laughs> pickaxe พังแล้ว มา กดมาฮะ มีอีกหรือเปล่า น่าจะหมดแล้ว ผมจะไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะไป ติดไฟไปด้วยเฮ้ย มีเหล็กอีกฮะเอ้ยดิ เสียงซอมบี้ แป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บนึงนะเพื่อนซอมบี้ ขอขุดก่อน เก็บมา มานู่นละ เอาดาบมาฮะ ฟันมัน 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 ฟันมันตาย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะใส่เสียงเพลงประกอบหรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจใส่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มา เฮ้ย มีน้ำไหลตรงนี้ มีน้ำไหลนะฮะ ผมต้องเอาเป็นหินมาแล้วกัน หินมีเยอะ สิบห้าอันเองเหรอ <laughs> นึกว่าเยอะฮะ ผมจะเดินไปแล้วกัน แมงมุมนี่หว่าตรงนั้น แป๊บนึงนะ อุ๊ย มันมืดมาก ติดไปก่อนแล้วกันไฟ ติดตรงนี้อีก แมงมุมมานู่นแล้วว่ะ แป๊บนึงนะ แม่งน้ำมันผลักมา เดี๋ยวยิงแมงมุมก่อนแล้วกันนะ อืม แป๊บนึงนะ ธนู ธนูหมดเหรอ ธนูหมด เฮลโน ต้องเอาดาบแล้วแหละนะฮะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โห แม่งน้ำ น้ำแม่งผลักฮะ ตีมันตาย แล้วก็วางทอสไป เอาทางตันนี่หว่าทางนี้ นึกว่าจะมีทางไปอีก ทางตันนี่หว่า โอเคครับไป เราไปสำรวจทางนู้นดีกว่า โอเค ผมจะวิ่งไปเลยแล้วกันนะ ชึบ โอ้ทางนี้มืดมาก เฮ้ย มันยังไง ได้ ได้ยินเสียงตัวอะไร โอเค ผมจะวางท็อตแล้วกัน มืดมาก โคตรมืดเลยหวัดดี ค้างคาว มีทางลงไป อ๋อ นี่มันทางที่ผมมานี่หว่า ไอ้ทางลงไปเนี่ย ผมต้องโดดฮะ ชึบ ก็ติดไฟไป ได้ยินเสียงน้ำข้างนอกฝนตกนี่หว่าในในเกมนะโอ้โหแม่ง <laughs> ทางตันอีกแล้ว งั้นก็เอาถ่านหินมาแล้วกัน ขุดไปฮะ ถ้ำมีแค่นี้เองเหรอนึกว่ามันจะแบบลึกกว่านี้นะ แม่ง สั้นมาก โอเคด้านล่างนี่ ผมก็ไปมาแล้วนะฮะเป็นทางเดิม โอ้ทางบรรจบกับทางออกนะ แม่งถ้ำแบบสั้นมากเลยอะ โอเคผมจะขึ้นไปแล้วกัน เราได้เหล็กมาเยอะมากนะตอนนี้ ขึ้นไปขึ้นไปเยอะไปหนึ่งนะ ชึบชึบชึบอ่า อุ้ยติดติดติด โดดไปโดดไป มาฮะผมจะ ดูก่อนแล้วกัน ธนูผมมีอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะ ธนูแม่ง <laughs> เอาไปเล่นซะหมดเลยผม นะฮะ ผมจะมา หลอมเหล็กแล้วกันเอาถ่านหินมาสิบเจ็ด ก้อนฮะ แล้วก็นี่ไง แร่เหล็ก มาเผาเลยแล้วกันตั้งสามสิบสองบล็อก นะฮะ ผมว่าผมไปสำรวจด้านบนดีกว่า อาจจะแหลก <laughs> อาจจะแหลกนะเพราะว่า monster เกิด โหฝนตกอยู่ฮะข้างนอก อื้อหือ มันทำให้เครื่องกระตุกมากขึ้น <laughs> ผมต้องหาถ้ำที่มันแบบลึกๆอ่ะมันจะเจอแบบ diamond นะฮะ เอิ่ม ทางนี้คืออะไรเนี่ย ถ้ำที่เรามาแล้วนี่มันถ้ำตันนะ มันเป็นถ้ำหลอกนะฮะ เอิ่ม เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ทางนี้เป็น ลาวานะฮะ มีแกะด้วย แล้วก็ตรงนี้คือรังผึ้งนะฮะ โอเค อุ๊ย ตีแกะเฉยเลย ชึบชึบชึบ เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นถ้ำหรือเปล่าเนี่ย ถ้ำลาวาเหรอ ก็หนึ่งนะ ต้องสำรวจฮะ ต้องสำรวจ แต่ว่าอาหารผมจะพอหรือเปล่าวะเนี่ย ก็น่าจะพออยู่มั้ง ชึบ บรรยากาศในน้ำก็สวยดีนะเนี่ยดูดิ นะ สวยมาก ไป ขึ้นไป ขึ้นไป อ่า ชึบ อุ้ยร่วงอย่างเงี้ย ชึบชึบชึบ โอ้โห ถ้ำใหญ่นี่หว่า ถ้ำ ไอ้ถ้ำนี้ฮะ ผมเพิ่งมานะเนี่ย มาครั้งแรก โอ้โห จะจะลงยังไงเนี่ย <laughs> แล้วจะลงยังไงเนี่ย อือหือ แป๊บนึงนะ ผมว่าลงไปนี่ตายนะเนี่ย แป๊บนึงผมจะหาทางลงแล้วกัน ผมว่าผมต้องไปทางไหนดีเนี่ย โอ้โห แม่ง ต่อบล็อกแม่งดีกว่า <laughs> เสียวร่วงลงไปว่ะ ฮึบ ไอ้ก็บังอย่างแล้วฮะ หินตรงนี้ ต้องทำขุดทำลายก่อนแล้วกัน ขุดไป ขุดไป โห ถ้ำใหญ่เลยฮะตรงนี้ เป็นดันเจียนเลยอะ ผมเป็นเป็นเหวเลยฮะ เหวลึกมาก แล้วก็มืดอีกด้วยฮะ เย้ย เสียวร่วง อื้อหือ ด้านล่างมีซอมบี้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค ต้องลงไปอะ เย้ย กลัวแบบกดพลาดมากเลยอะ เราจะต่อบล็อกไปฮะ โอ้ย creeper ดีวะ เฮ้ย creeper มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ต้องผลักมันลงไป เอ้ย ผมยิงธนูไม่ได้ว่ะ ลูกกระสุนไม่มี โถเว้ย แป๊บนึงนะ ต้องรีบต่อ มันจะระเบิดใส่ปะเนี่ย ถ้าเกิดระเบิดใส่นี่จบเลยนะ ตายเลยนะ เฮ้ย มีเหล็กด้วยฮะ ด้านล่างมีเหล็ก เดี๋ยวต่อนี้ อ่ะ ชึบ ผมต้องลงไปอ่ะ โอ้โห แม่งลงไปไม่ได้ตรงนี้ ผมต้องขุดตรงนี้ออกไป โอเคฮะ ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ลงไปได้ปะ มันจะร่วงหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่เสียว เสียวร่วงมาก ผมว่าผมจะขุด ทำเป็นทางลงไปดีๆดีกว่า โอเคฮะ ขุดไป ขุดไป ผมก็ขุดมาตรงนี้คือเจอ creeper ฮะ สองตัวเลย creeper สองตัว เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตรงด้านล่างหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ขอขุดไปก่อนแล้วกันตรงนี้ มันจะระเบิดใส่ไปใน creeper เนี่ย นะฮะ ชึบ มา ขุดไป ขุดไป ผมต้องขุดลงล่างอ่ะ แป๊บนึงนะ ด้านล่างมีน้ำนะ ผมผมโดดไปดีกว่ามา ชึบ อื้อหือ มีน้ำรับไว้ ได้อยู่ฮะ เหมือนได้ยินเสียง skeleton ชิบหายแล้วไง skeleton มาเหรอ ตรงมีลาวา ต้องระวังฮะ ลาวา skeleton อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ะแป๊บนึงนะ ต้องนั่งก่อน ติดไฟไป น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า หึ เสียงมันอยู่ด้านข้างเลย ด้านล่างเหรอ ด้านล่างก็ลาวานี่ว่ะ แต่ไปดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน skeleton ชึบ มา เดี๋ยวติดไฟก่อนแล้วกัน ชึบ ไปฮะ โอเค มา จะปิดน้ำดีกว่า น้ำโคตรน่ารำคาญเลยฮะ เดี๋ยวผมค่อยต่อตัวบล็อกขึ้นไปแล้วกันนะฮะ มา ขุดไปฮะ อ่า เอาเอาเอาไปหนึ่งไปหนึ่งเอาเอา <laughs> ไม่เข้าไปติดใน gravel อีกนะฮะ เกือบ เกือบไป ต้องขุดมันออกฮะ ผมก็ไม่ได้ craft shovel ซะด้วย ขุดช้าเลย นะฮะ ได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ชึบ มา ขุดไป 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 อุ๊ย แม่ง ไอ้บล็อก gravel อีกแล้ว เกือบโดนทับอีกแล้ว โอเคฮะ ชึบ แล้วก็วาง torch ไป มันมืดมาก เฮ้ยเสียงซอมบี้อะนะฮะ เอาบล็อกอันนี้ก่อนแล้วกันบล็อกเหล็ก โอเคฮะไปดีกว่าไม่มีแต่ gravel ทั้งนั้นเลย ทางนี้มันตันนะ ตันหรือเปล่าน่าจะตันนะ ผมว่าซอมบี้น่าจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าด้านล่างตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวร่วงลาวา อ๋อมันคือเหมืองนี่หว่าตรงนี้ อ๋อเป็นเหมืองไงเป็น dungeon เลย สุดยอดไปเลย นะฮะ ได้เจอซอมบี้แล้วป่ะ กับ skeleton มันกำลังตีกันเองอยู่ เจ๋งไปเลยฮะ มันตีกันเองอยู่ เราเข้าไปเสือกดีดีกว่าไหมเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเป็นทางเลยอะ ดูดิ เป็นทางลงไปเลยป่ะ ไปดีซอมบี้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงตีไปตีไปเย้ย มีเหล็กนะตรงนี้ เดี๋ยวขุดเหล็กก่อนแล้วกัน ชึบมาฮะ ขุดไปขุดไปขุดไป อย่าเพิ่งมี skeleton มานะเว้ย เพราะว่าได้ยินเสียง skeleton นะ มา แต่ผมขอเช็คเสียงเกมก่อนแล้วกันนะผมเปิดดังหรือเปล่า เปิดดังอยู่ฮะ มา ตรงตรงนี้มีแบบเป็นถ่านหินด้วยฮะเยอะเลยเยอะมากๆเดี๋ยวขุดมาก่อนแล้วกัน ผมมีถ่านหินอยู่กี่ก้อนเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ สองก้อนเองเหรอ น้อยไปปะเนี่ย โอเคฮะต้องการเยอะๆเลย ทำเป็นทอสฮะ ขุดมาขุดมาขุดมาชึบ โอเคฮะเอาผมจะเอาให้ให้หมดเลยแล้วกัน ได้เลเวลด้วยฮะตอนนี้ เสียง skeleton เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยฮะ แป๊บหนึ่งนะ ขอขุดแร่ก่อนเอ้ยไม่ได้ขอขุดถ่านหินก่อนนะ skeleton อยู่ไหนเนี่ย นะผมขุดยังมุมแล้วกันโอ้ขุดยากมาก ต้องเอาดาบเฮ้ยแป๊บนึงนะ skeleton อ๋อตรงนี้ไง เย้ยแป๊บนึงนะตีตีไม่โดนตีไม่โดนเฮ้ยโล่มา อืม ฟันไปฟันไปอุ้ยโดนฮะ สับไปโอเคตายเก็บมาได้ได้ลูกธนูมาฮะ แล้วก็โอเคเก็บใยแมงมุมมาแล้วกัน มืดมากทางนี้ โอเคฮะติดไป ต้องทำโต๊ะครับ โต๊ะครับตรงนี้ไง โอเคฮะ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ครับเป็น อันนี้ เป็นทอสทอสทอสอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง ครับมาให้หมดเลยแล้วกัน โอเคฮะมีอยู่ประมาณกี่อันแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งขอขอครับก่อน โอเคมีอยู่ประมาณหกสิบสี่อัน เจ๋งไปเลย ต้องสำรวจฮะ มีแร่ตรงนี้เป็นแร่เหล็ก แล้วก็ขุดมา ชึบ ขุดไปฮะ อ่า ก็ยังมีอีกฮะ ตรงนี้ โอเค เก็บมา สวย ชึบ แล้วก็มีเป็นรางรถไฟด้วย เก็บมาก่อนแล้วกัน ขุดไป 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 เราเอาให้ <laughs> ให้หมดฮะ โอเค มา ขุดไป ขุดไป เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวของเต็มนะ ตรงนี้เป็นน้ำด้วย แล้วก็สว่างมาก อ๋อ มันเป็นช่องนี่หว่า เป็นแบบถ้ำใหญ่เลยฮะตรงนี้ เดี๋ยวขอเดินดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปิดไฟไป ทางตันนี่หว่าตรงนี้ นะฮะ ไป เราไปทางนี้ดีกว่านะ ชึบ ชึบ ไปหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเดินล่วง โอเค ผมมาแล้วนี่หว่าทางนี้นะ มีแสงไฟอยู่ ผมแบบเดินงงแล้วเนี่ยตอนนี้ฮะ ตรงนี้ก็มาแล้วนะฮะ ทางไหนที่ยังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ทางนู้นล่ะ ไปแล้วฮะ <laughs> แม่งลืมแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ มันมีแค่นี้เองเหรอ ผมว่าผมน่าจะสำรวจไม่หมดหรือเปล่านะ บนนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่น่า ไม่จะมีนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูทางนี้ก่อนแล้วกัน ด้านบนนี้ล่ะ เป็นลาวานะ เอ๊ะ แล้วก็มี มันมีอีกฮะ แป๊บนึง โอเคมา ผมว่าน่าจะเป็นทางเก่า <laughs> ทางเก่าจริงด้วย ทางนี้ตันนะ เราสามารถขุดได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน มันน่าจะมีทางไปที่นะฮะ มีเป็นน้ำ เย้ย แม่งน้ำเข้ามา หืม ผมว่าผมไม่ไปดีกว่า ทางด้านล่าง ด้านล่างมีทางลงไป แป๊บนึงนะ แม่งลาวาดิ ลาวา แป๊บนึงนะ ลาวา ผมแม่งโดนทีนึงตายเลยนะเนี่ย ต้องทำทางอะ โอเคแบบประมาณนี้แล้วกัน ต้อง ต้องค่อยๆเดิน ชึบ มา จะบอกเลยว่าทางตันอีกอะ อื้อหือ ทางตันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขุดก่อนแล้วกัน ทางตันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะทางตันนะ กลับไปดีกว่า เจอแต่ทางตันนะ แม่งเหมืองแบบโคตรใหญ่มากอะ แต่แบบทางตันเยอะมาก ทางนี้ผมมาแล้ว แต่ว่าผมจะลองขุดลงไปดีกว่า เผื่อเจออะไรนะฮะ อยากเจอเหมืองแบบที่มันแบบ ใหญ่ๆแหละ แบบมีแบบเป็น เป็นแบบ เป็นลาวานะฮะ แล้วมันจะมีพวกไดมอนด์ไง แต่ว่าหาไม่เจอเลย หรือว่าต้องขุดลึกลงไป เฮ้ย เป็นหนึ่งนะ เห็นสีอะไร เป็นหนึ่งนี่คืออะไรเนี่ย เป็นไดมอนด์หรือ หรือเปล่า นะฮะ เป็นหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ เอิ่ม อ๋อ เป็น emerald นะฮะ เก็บมา เราต้องขุดลงไปอีกฮะ โอเค ถึงชั้นนี้ละ มันจะมี diamond หรือเปล่าเนี่ย โคตรจะอยากได้เลยฮะ ชึบ มา ขุดไป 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 สำหรับ part นี้ก็คือแบบ ขุดเหมืองฮะ ตามล่า diamond แล้วกัน ผมว่าไม่น่าจะเจอนะ คลิปนี้ <laughs> มันไม่มีทางไปเลยอะ แม่งแบบถ้ำโคตรใหญ่แต่มีแค่เนี้ยนะฮะ แม่ง มันหลอกกันนี่หว่านะ ไปไปไป ชึบ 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 หรือว่าผมยังสำรวจไม่มี ไม่หมดวะ ผมน่าจะสำรวจไม่หมดหรือเปล่า แต่ผมก็เดินสำรวจหมดแล้วนี่หว่า นะฮะ เอิ่ม ทางนี้ก็ไปมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูอีกแล้วกัน วิ่งไป วิ่งไป ทางนี้ล่ะ ทางนี้ ทางนี้ก็มีแต่น้ำอ่ะ ทางนู้นล่ะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ แม่งน้ำมันพัดว่ะ ก็มีแต่น้ำเหมือนกัน มันไม่มีทางไปต่ออ่ะ ต้องกินข้าวก่อนแล้วกันนะ โอ้ย น้ำมันพัดมาตรงนี้เลย แป๊บนึง โอเคฮะ ไป ผมว่าผมตั้งอันนี้ดีกว่า บล็อก ชึบ ชึบ โอเค มา นั้นผมจะลองขุด ไปอีกแล้วกันตรงนี้ เผื่อจะเจอนะ ขุดไป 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 ไม่เจอเลยอะ ทางไปต่อฮะ เหมือนได้ยินเสียง skeleton ได้ยินเสียงตามแถวเนี้ย เดี๋ยวขุดดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อเจอ มันมืดมากเลย วางท็อตก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงตามแถวนี้ skeleton น่ะ มันต้องมีทางไปต่อนะ หึ ขุดไป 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 เอาพังละ ขวานพังฮะ ไม่ใช่ดิ pickaxe พัง มีแค่เนี้ย pickaxe หมดละ ผมเอามาน้อยไง เหล็กก็ ไม่มี นะฮะ เหล็กมันไม่พอเลยอะ ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการสำรวจนะ โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นไป หาทางขึ้นไปแป๊บนึงนะ ต่อบล็อกไปถึงหรือเปล่าเนี่ย ลองต่อบล็อกขึ้นไปก่อนแล้วกัน น่าจะถึงอะ ชึบ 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 ต่อบล็อกขึ้นไปฮะ จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ชึบ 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 ผมว่าน่าจะพออยู่นะฮะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ก็พออยู่ฮะ ชึบ อ่า เกือบ เกือบร่วง แต่ปิดทางไว้ก่อน แม่งเหมืองแบบ หืม ทางตันนะ แต่ว่ามันใหญ่นะเนี่ย ดูดิ มันต้องมีทางไปนะ เดี๋ยวผมจะไปหานอกรอบแล้วกันสำหรับทางไปนะ มา เพราะว่าผมยังไม่เจอหีบเลย มัน มัน มันต้องมีหีบนะ แล้วหีบนั้นมันจะมีของนะฮะ เท่าที่ผมจำได้ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ก็มีว่ะ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นทางเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะใช่ <laughs> เป็นทางเชื่อมต่อกันนะ เดี๋ยวไปกลับไปบ้านก่อนแล้วกัน เพราะว่า pickaxe เราพังไปละ ทั้งสองอันเลย เดี๋ยวกินเนื้อก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ไป ผมต้องไป craft อันนี้ใหม่ฮะ แล้วก็ต้องอันนี้ไปเผาด้วย เอาเหล็กไปเผาฮะ มันใกล้จะมืดแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศยามเย็นก่อนแล้วกันนะในเกม ก็ประมาณนี้ฮะ โอ้โห แม่งโคตรสวยแล้ว กราฟิก <laughs> ก็สวยอยู่นะเกมนี้นะ โอเค เรา เราจะมาเคาะระฆังแล้วกันให้พวก villager มันเข้าบ้านนะ เพราะว่าจะมืดอยู่แล้วนะ โอ้โห โคตรดัง ดังมาก ตกใจหมด ผมก็ยังทำกำแพงยังไม่เสร็จสักทีนะ ได้ผมทำได้แค่เนี้ย <laughs> กำแพงอะนะฮะ โอเค บรรยากาศยามเย็นฮะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเกม Minecraft นะฮะ มา ผมจะลงไปแล้วกัน ชึบ ฮึบ อ่า มา เอาเหล็กไปเผานะ ได้มา สามสิบ อัน เอามาเลยแล้วกัน นะฮะ แล้วก็ไปเผาอีกแล้วกัน อีก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บล็อกแล้วตอนนี้ แล้วก็มา craft เป็น เป็น pickaxe ต้องกดตรงนี้ ตรงรูปดาบ เอิ่ม อันนี้ฮะ pickaxe craft มาเยอะๆเลยแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ของเต็มแล้ว <laughs> ของเต็มแล้ว เดี๋ยวเก็บนี่ก็แล้วกัน เก็บเหล็ก เก็บดินไป เอานี่เก็บไปฮะ เนื้อปลานี่เอาไว้ก่อนแล้วกัน ก็นี่เก็บไป เอมเมอรัลก็เก็บไปฮะ ของล้ำค่า แล้วก็อันนี้รางนะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ก็บ๊ายบาย